สรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 1-2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ บริหารงาน โดยนายเสถียร บุตรสิงห์ ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพุทธไทยสงฆ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ บุคลากรจำนวน 15 คน ข้าราชการครู 1 คน ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ 10 คน นักเทคโนโลยีสารสนเทศ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน จำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2/2567 ระดับประถมศึกษา 104 คน ระดับม.ต้น 233 คน ระดับม.ปลาย 297 คน รวม 565 คน ร้อยละ การสอบประถม 45 คน คิดเป็นร้อยละ 43.26 คน ม.ต้น 146 คน คิดเป็นร้อยละ 62.66 คน ม.ปลาย 159 คน คิดเป็นร้อยละการสอบ NNET จำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น 119 คน แบ่งเป็นระดับประถม 15 คน เข้าสอบ 4 คน คิดเป็นร้อยละ 55.01 ระดับม.ต้นเข้าสอบ 32 คน คิดเป็นร้อยละ 38.84 ม.ปลาย เข้าสอบ 39 คน คิดเป็นร้อยละ 28.81 รวม 48.89 ผ่านเกณฑ์ขั้นสูง
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2/2567 โครงการค่ายวิชาการเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 2/2567 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่โครงการพัฒนาผู้เรียนให้ความรู้เรื่องการป้องกันยาเสพติดสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 5 ตำบล โครงการพัฒนานักศึกษาสกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ด้วยการสอนแบบโครงงาน วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 5 ตำบล
งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์ 2568 สกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 5 ตำบลดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ด้วยระบบ Digital Testing ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สนามสอบโรงเรียนกูสวนแตงพิทยาคมจำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น 119 คน แบ่งเป็นระดับประถม 15 คน เข้าสอบ 4 คน คิดเป็นร้อยละ 55.01 ระดับม.ต้นเข้าสอบ 32 คน คิดเป็นร้อยละ 38.84 ม.ปลาย เข้าสอบ 39 คน คิดเป็นร้อยละ 28.81 รวม 48.89 ผ่านเกณฑ์ขั้นสูง
งานการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการฝึกอบรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วันที่ 25 มีนาคม 2568 ณ บ้านหนองเรือ ตำบลกู่สวนแตง
กิจกรรมจิตอาสา อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์
โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการลดและงดเผาตอซังข้าวสร้างรายได้จากเศษวัสดุทางการเกษตรวันที่ 29 มีนาคม 2568 ณ บ้านหนองไผ่ ตำบลแดงใหญ่ ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ดังนี้รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 3 กลุ่ม หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง ระหว่างวันที่ 24 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 บ้านกม.0 ตำบลหนองแวง หลักสูตรช่างไม้ระหว่างวันที่ 24 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 บ้านทองหลาง ตำบลทองหลาง หลักสูตรช่างไม้ระหว่างวันที่ 24 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 บ้านโคกจิก ตำบลหนองเยือ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตร 5 ชั่วโมง จำนวน 21 กลุ่ม การทำเนื้อแดดเดียว การทำแหนมหมู การทำส้มเนื้อสมุนไพร การทำปลาร้าบอง การทำน้ำพริกแคบหมู การทำหมูกระทะ การทำส้มเนื้อสมุนไพร การทำขนมปังปิ้งทาเนย การทำขนมนางเล็ด การทำลอดช่อง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตโครงการห้องสมุดส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ โครงการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดต่อตำบล โครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการส่งเสริมการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมสำหรับเยาวชน วันที่ 2 เมษายน 2568 ณ สกร. ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ นายนิสิต วงศ์หทัย นายอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ประธานในพิธี
สกร. ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ โครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาด้านการจัดการเรียนการสอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ จังหวัดสกลนคร โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาวันที่ 20-22 มีนาคม 2568 ณ จังหวัดนครพนม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET วันที่ 17 มกราคม 2568 ณ โรงแรมเดอะซิตาปรินเซสบุรีรัมย์วันที่ 29 เมษายน 2568 สกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการรักศรัทธา แก้ไขปัญหาความยากจนณ ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 10 มีนาคม 2568 บุคลากรสกร.จัดกิจกรรม โครงการคนบ้านประดู่ รักศรัทธา แก้ไขปัญหาความยากจน สนับสนุนโดยมูลนิธิอนันต์พล สารัม ลูกเติ้ง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ประธานในโครงการ นายโสพล สารัมณ บ้านประดู่ ตำบลกู่สวนแตง วันที่ 28 มกราคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ เดินรณรงค์ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ณ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ วันที่ 13 มกราคม 2568 บุคลากรสกร ระดับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เข้าร่วมจัดนิทรรศการร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ สกร ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สิ้นสุดการนำเสนอ ขอบคุณที่รับชมครับ